หลายๆคนที่มีฝีมือนะครับ ก็ มีการย้ายทีมนะครับ อย่างที่เรา ทางผมก็ไม่อยากให้โค้ชวังไปนะครับ อยากให้โค้ชวังอยู่แล้วสไตล์ไหนเหมาะสำหรับทีมเรานะครับ โค้ชวังก็แนะนำบอกเนี่ยโค้ชมาโน่ก็ดีนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็มีอยู่ในใจเหมือนกัน นะครับ เป็น option ที่เรา คิดอยู่แล้วนะครับ ก็เลยได้ท้าทาย โค้ชมาโน่มาในวันนี้ครับ โค้ชมาโน่เนี่ยเป็นคนที่ เข้ากับเด็กไทย นะ เป็นโค้ชอยู่ก็ทางสุพรรณนะครับ นักเตะไปแต่ว่าผมคิดว่าสำคัญสุดก็คือว่าจะซื้อใจ นักเตะไทยได้ยังไง จะทำยังไงให้นักเตะไทยเนี่ย เล่นให้โค้ช ก็น้อยนะครับ จริงๆเป็นปีที่2
The season is now exactly at the half. We have the second leg to play. Of course, the target that we have now, the first target is this season is of course to stay at the TPL, because we are good enough to stay at the TPL. And then in the second year,
This way, please.
ขอยืนหน่อยได้ไหมข้างหลังอ่ะ ยืน ฮะ